อย่าถ่ายหน้าพี่เขานะ PDPA นะลูก
ใช่ นี่แล้วก็อยู่กับการทำลูกชิ้นนะครับ มี 3 คนนะครับ มีดอม ดอม ดอม say hi ดอม
ดอม yeah man.
Yeah, hey.
ไบอัน
Brian Brian
ไบอัน
Yeah, Brian.
Color นูนาย
What man อะไรอะไรนะ
Color นูนาย
แปลว่าอะไร
ไม่รู้
อะไรของแม่งวะ
แดงแดง
ไบอันแล้วก็วันนี้อยู่กับฮานเอง <laughs> รายการฮานเข้าครัว
แต่ยัง
นี่ดอมทำที่มันดี
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นเดือนแล้วดิ
โอเคครับก็จะมาให้ดอมสอนทำครัวนะครับ ดอม
Hello man, yeah.
Yeah, what we gonna do ดอม
This is a my เสียบ
Stick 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 ดอม
my เสียบ
Yeah, my เสียบโอเค First ขั้นตอน is ล้าง right?
Yeah, wash.
Yeah, wash.
Yeah.
Wow, yeah, you interman.
Yeah, inter.
So Dominic Toretto.
ฮะ
Yeah. นี่เราอยู่กับการเปลี่ยนหลอดไฟครับ เนื่องจากหลอดไฟเก่าระเบิดนะ แล้วพ่อเนี่ยคุยโทรศัพท์เหรอ
Give me screwdriver, you know? Yeah.
อ๋อนี่
มึงถือไฟให้กูหน่อยสิ Wow, I feel good.
คุณนั้นมันเป็นบ้าแล้วนี่เหรอขายดีนะคะ ดีอยู่ค่ะ เออคนชอบสั่งให้มาผัดเหรอ
ก็น่าจะแบบว่าอยากเห็นว่าเป็นยังไง
อ๋อโอเค
แต่ก็รสชาติก็จะแบบน้ำจิ้มมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะ
สุกี้ผัดที่อร่อย แต่ที่เชียงใหม่
เหรอเชียงใหม่เหรอ
สุกี้ช้างเผือกอะสุกี้ช้างเผือก
อ๋อสุกี้ช้างเผือก
แต่ต้องรอดู MK
ต้องไปซื้อนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มหอมไหม
เริ่มเมื่อยแล้วพี่เขาบอก
เริ่ม
เป็นการรีวิวที่แบบ ไม่รู้อะไรอะดอมดอมเวอร์ชัน
อีสาน
ดอมเวอร์ชันกินคีนดอมเวอร์ชันอะไรดอมเวอร์ชันอะไร
ไอ้เหี้ยลืมแล้วอ่ะ
ดอมเวอร์ชันอะไร
กินกินคลีน
นี่ดอมโชว์เย้ can you show me six pack man
โอ้โหเตะอะเตะได้แล้วได้แล้ว
ดอม เราใส่น้ำมันนะครับฮานก็จะมา
หาชิ
ฮานไปตัดผมมานะครับฮานก็เปลี่ยนลุคหน่อยฮานตอนอยู่โตเกียวคนจะล่าฮานเยอะก็เลยหนีมาอยู่ไทยต้องเปลี่ยนตัดผมหน่อย
แฮกแฮกกีดแฮกกีด
ในการเลี้ยงฉลองมันต้องมีขั้นตอนนะพวกเพราะว่า Fast พวก Fast 5 Fast อะไรเขากินข้าวกันหลังเขาไม่มาโชว์วิธีเนี่ยอันนี้เบื้องหลังถ่าย Fast นะเนี่ยทำอาหาร
เก่งอะไรวะ
อันนี้คืออะไรน้ำมันเหรอ
ครับผม
ตอนนี้ดอมติดทหารนะครับต้องไปหากัมพูชาอยู่เร็วๆนี้
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
ดอมต้องไปรบกับกัมพูชาเร็วๆนี้ดอม use กรรไกรภาษาอังกฤษว่าจะคอกรรไกรดอม
ข้างค่าย
ไอสัตว์อันนี้กูก็ไม่รู้
ไก่กูไม่รู้เฮีย
Rock paper ชิกเนี่ย
อะไรนะ
ชิกชิกชิก
ไอ้แกมันชิคชิคเหรอ
เออชิกชิกดิแบน come on man yeah เออดี เพียงสบตาเท่านั้น
พ่อมึงเล่นเมเหลืองก็หานเฉย
มันสดได้ยังไง
เอามาทิ้งเถอะ
มันกับพลาสติกตัวนี้
คุณทำทำไมเดี๋ยวเพื่อเผลอถีบไปนี่ทำยังไงล่ะตายนะบอกให้
สอดส่องไฟเข้ารูตรงนั้นเอาขึ้นมา
ไปก่อนนะแม่ไปอยู่ข้างล่างดีกว่า
เพื่อไฟสดที่ตรงไหนมาเบิง
มันช็อตอะไรเอาคัดเอาลงแล้วคุณจะช็อตอะไรอีก
ก็มาเบิงซอยกัน
อุ้ย
เพื่อลูกเพื่อผัวตายตัวสิอยู่กับผู้ใด
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกอยู่ได้
แวน แวน ทำอะไรแวน
ดีนะไม่สอดใส่ช่องมา
กูสอดไม่ได้พยายามแล้วโอ้ my god ดอม
อันนี้เอาไปย่างใช่ไหม
ดอมไฟเฟนไฟ
Yeah, man, yeah.
Yeah, we gonna short french fry right? Yeah, it's you need to put some มันให้ท่วม
เทน้ำมันให้ท่วมพูดชื่อน้ำมันให้ท่วม
Yeah, you gonna
เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยพูดไทยได้นิดหน่อยใช่ไหม
yeah คิมิชิสเกียว
พูด อังกฤษพูดญี่ปุ่นนะ
ไม่ได้เลย
นักแสดงจริงฮาเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนเกาหลีปะ
โตเกียว Yeah, you see
ญี่ปุ่น
when we do we need to bang, yeah, บังลูกชิ้น
มีแบบ
สันสันสันชิน
แดงสองขาวหนึ่ง
ถ้าพ่อชินพ่อชิน what พ่อชิน
ฟาเตอร์ชิน
แม่ชิน
มาเตอร์ชิน
Yeah,
ซันชิน
sun ชิน yeah.
โคตรปัญญาอ่อน
Okay, we gonna hang out today. We gonna eat all day all night. Yeah.
กูอยู่กับมึงได้ไงวะ เป็นลูกเหรอ
อีกคนตำรวจอีกคนทหาร อีกคนยูทูบเบอร์นี่ Yeah, insert
ขนาดเลเซอร์ยังไม่อยาก อยู่
code insert code เหี้ยร้อนชิบหายมือสวยแล้ว
อ๋อคือจะอันนี้เหรอ
เออ เยี่ยม
กลางทางชีพหายเฮียเพิ่งพลิกไป
อย่าตลกดีต้องอย่าตลก ต้องเอา production หน่อยต้อง น้องชายเราแพ้กุ้งนะครับ แต่ว่าเขาพยายามจะกินก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะเดี๋ยวที่อาการเราเอากุ้งออก
กินฟรีไง ไม่มีไส้
มาเข้าเลย
1,450 บาท
ไม่ใช่เข้ามาถึงเข้าว่าคิดว่ามือนี้กี่บาท
อ่ะคิดว่ามื้อนี้กี่บาท
มาเข้าเลย
คิดว่ามื้อนี้กี่บาท1,450 บาท
1,500 910 บาท มาโม เรื่องกับแคทจะมาระบายความในใจนะครับวันนี้ไหนมีอะไรเล่าเลย
อืม
มี
ไม่มี
เรื่องน้อง AI อะเรื่องน้อง AI อะ
จำไม่เห็นได้เลย
ก็แชปอกหักมานะครับ ก็ร้องไห้นะครับ เอาไว้ดูตอนแก่นะครับคลิปนี้ก็มาประจานนะครับว่าแชปร้องไห้ให้กับผู้หญิงที่ไม่เคยเจอหน้านะครับ มากับวันสวยนะครับก็เมื่อเช้านี้ไฟเลเซอร์ตายนะครับก็คือเลเซอร์ระเบิด <laughs> ไฟดับทางบ้านนะครับแล้วก็ตอนเย็นรถล้มตอนนี้เหล็กหลุดนะ
เอาเหล็กมึงหลุดแล้วเหรอ
<laughs> เมื่อกี้เลยไอ้เด็กลูกชิ้นยังไงเหล็กหลุดอะลูกชิ้นมันต้องแข็งขนาดไหนอะไอ้เหี้ยวันนี้มีเรื่องแบบกับกู3 รอบแล้วอะไอ้เหี้ยวันคุยอะไรเลยเนี่ยกูจะโดนทิ้งคืนนี้
ไม่ทิ้งหรอกสาธุ มันเท่าไหร่
เท่าไหร่อะไรไม่ขายครับไม่ใช่กะลี
เล่มละ 500ป่ะ ชื่อละ500ป่ะ
ไม่ฟรี10 ชิ้นกูทำหลุดไปแล้ว2 ชิ้นเพิ่งดัด2 เดือนหลุดแล้ว2 ชิ้นนี่หลุดอันนี้ไอ้เหี้ยหลุดอันเดิมเลยวะเนี่ยไหนสอนคนดูที่สอนคนดู
เห็นไหมเราปอกไว้พอดีเสียบเข้าไป มันก็จะเก็บเปลือกเข้าไปด้วยใช่ไหมแต่อันนี้มันยาวเห็นไหมเปลือกมันโผล่นะถ้ามันยาวก็จะโผล่อย่างนี้ เผื่อแมงอะไรมาโดนนี้มันจะช็อตก็ save ไว้แล้วมีแผ่นพลาสติกใสรอง save ไว้อยู่แต่เราก็อีกวิธีอีก save อีกขั้นตอนหนึ่ง
ในวันนี้ ที่เราทำภารกิจในการปล้นตู้เซฟ เราสามารถจับ เจ้าพ่อยาเสพติดเลสที่นี่คือครอบครัว กลัวมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยไผ่อันเขากำลังขึมมาซ้อนมะเขือเทศหมดเชี่ยเลย
หิวเนาะไปอันหิว
โอเคแล้ววันนี้เรามีเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นที่ไบอันย่างนะครับก็นี่ฝีมือใครฝีมือแม่
ซื้อครับ ซื้อครับ
กินโชว์
เอ้ยตา
จบแล้วครับวันนี้
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นะครับ <laughs>